สวัสดีครับพี่น้องปองปายครับ ผมพ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกันครับ มารายงานโตคือเก่าพี่น้อง <laughs> แข่งเปียลูกเทเจ้าของ <laughs> พี่น้องปองปายครับมื้อนี้ก็มื้อหยุดอีกแล้ว พ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกันครับหาแนวอยู่แนวกินอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องปองปาย <laughs> มื้อนี้กะสิมาผัดผักนะครับรวมมิตรนะครับผัดผักรวมมิตรครับพ่อแม่พี่น้องปองปาย เอฟ ซี ทั้งหลาย สำหรับวัตถุดิบนะครับที่ว่างอยู่ข้างหน้าหรือที่เป็น เครื่องปรุงนะครับก็ตามนี้แหละครับ ผักกะผมกะมีในตู้เย็นเท่าใดผมก็เอามาใส่เท่าที่ได้นะครับอ่ากะสิมีอ่าบักพริกหยวกนะครับนี่ครับพริกหยวกนะครับแล้วก็เป็นผักกะหล่ำนะครับผักกะหล่ำกะซอยใส่นะครับหรือสิเป็นผักคะน้านะครับผักคะน้าผมก็ซอยใส่ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะครับหอมหัวใหญ่ ใหญ่ๆไผกระสอบ <laughs> อย่ากินลึกหอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่นะครับหรือสิเป็นบักเขือเทศผมก็ใส่หน่อยนึงนะครับบักแตงกวาแตงกวาแตงกวา <laughs> ภาคอีสานเหมือนว่าแตงกวาแตงกวา <laughs> ผมก็ใส่ไปนะครับแล้วก็นะครับสำหรับวัตถุดิบเนาะครับเนาะนะครับผักเป็นพระเอกมื้อนี้ครับเป็นผักนะครับหลายอย่างนะครับมีเท่าใดผมก็ใส่เท่านั้นบ่ได้ไปซื้อเพิ่มนะครับส่วนวัตถุดิบนะครับต่อมาครับที่ว่างอยู่ข้างหน้าผมนี่ครับกะตัวนี้ครับเพิ่มความหอม นะครับกระเทียมไทยจากศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกัน <laughs> เอามาจากศรีสะเกษคือกันครับกระเทียมหอมนะครับเพิ่มความหอมเพิ่มรสชาตินะครับวัตถุดิบนะครับด้านขวามือครับนี่ครับ ก็มีน้ำซุปน้อยนึงครับนี่น้ำซุปขามัน น้ำมันหน่อย <laughs> น้ำมันหน่อยครับก็เพิ่มน้ำซุปถัดมาครับก็เป็นน้ำมันนะครับยี่ห้อหยังก็ได้นะครับนะครับนะครับน้ำมันนะครับน้ำมันแล้วก็ต่อมาครับก็เป็นนะครับซีอิ๊วขาวนะครับพ่อแม่พี่น้องปองปายนะครับตัวนี้ขาดบ่ได้คือว่านะครับน้ำมันหอยนะครับ ใส่อะไรครับก็อร่อยก็แซ่บครับสำหรับน้ำมันหอยนะครับกับตัวนี้ก็เป็นผงปรุงรสนะครับฝาเขียวนะครับซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับนี่ครับที่ว่างอยู่ตรงนี้นะครับเนาะนะครับขาดบ่ได้ครับนะครับผงนัวผงชูรสนะครับแล้วก็เสริมความหวานนิดหน่อยด้วยน้ำตาลทรายน้องทรายนะครับนี่ครับ สำหรับวัตถุดิบที่ผมบอกพ่อแม่พี่น้องปองไปกะมีตามนี้นะครับเนาะนะครับ ผัดผักรวมมิตรนะครับสูตรพ่อใหญ่หวังไทยบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกัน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  <laughs> เอานำพ่อใหญ่หวังครับมาผัดนะครับผัดผักรวมมิตรว่าพ่อใหญ่หวังสิเฮ็ดจังไดต่อเอานำเรามาพ่อใหญ่ <laughs> ว่าผิด ขนาดบ่ได้กินไอ้น้ำเชื่อในไดลิ้นยังพันกันขัดกินนี่สิซ้ำใด <laughs> นำพ่อใหญ่หวังครับมาผัดผักรวมมิตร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  <laughs> ครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปครับหลังจากผมบอกวัตถุดิบนะครับสำหรับผัดผักรวมมิตรนะครับมีเท่าไรใส่ไปเท่านั้นบ่ได้ซื้อเพิ่มเติมนะครับมีในตู้เย็นเท่าไรผมก็ใส่ไปเท่านั้นล่ะ <laughs> นะครับเฮาก็ใส่น้ำมันไปครับ นะครับใส่น้ำมันกับกาเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกาเอาใส่ไป นะครับ ใส่อีกจักหน่อย ครับ กาเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ครับ เร่งไฟในจังหน่อยพ่อแม่พี่น้องผมใส่น้ำมันไปแล้วเด้อ ครับ ผมใส่น้ำมันไปซ้ำนี่แหละครับนี่บ่หลายดอกนี่ ซ้ำนี่นะน้ำมันครับ ครับใส่น้ำมันแล้วต่อไปครับนี่ครับเพิ่มความหอม กระเทียมพ่อแม่พี่น้องปองไปกระเทียมจากศรีสะเกษใส่ไปครับ ผัดกระเทียมครับผัดกระเทียมให้มันหอมพ่อแม่พี่น้อง ผัดไป ครับผัดกระเทียมให้มันหอมจังหน่อยครับผัดกระเทียมให้มันหอมจังหน่อยครับเฮาจังใส่ผักไป นะครับพอใส่ผักแล้วผัดจังหน่อยก็ใส่เครื่องปรุงก็เรียบร้อยครับก็เฮ็ดบ่ยากปานใดครับสำหรับอ่าผัดผักรวมมิตรเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องปองไปเฮ็ดก็บ่ยากปานใดนะครับผมก็มื้อนี้ผมก็สินั่งผัดละสะดวกสะดวกแหน่จังหน่อย <laughs> นั่งผัดเอานั่งผัดเอา <laughs> ตอนแรกก็ว่าสินอนผัดละ <laughs> ตอนแรกว่าสินอนผัดเฮ็ดจังไดเนาะสิตอนแรกว่าสิเอาเตียงมาจังซี่นะว่าสินอนแบบนอนพัดเลยจังซี่นะ <laughs> เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบใดที่ว่าทำแล้วโลกจำ <laughs> กันเฮ็ดบ่แปลกโลกบ่ค่อยจำ <laughs> เดี๋ยวข้าวหน้าผมสิเอาเตียงมาเนาะเฮ็ดเฮ็ดแสดงโชว์เนาะเฮ็ดกับกับข้าวครับผมสิเอาเตียงมาสิผมก็สินอนพัดจังซี่ <laughs> แล้วก็เว้าไปแล้วก็บ่ได้หัว <laughs> ครับแล้วเอาก็ผัดกระเทียมไปครับ นะครับ อ่ามันหอมแล้วครับเราก็ใส่ผักไปครับนี่ครับผักผัดผักรวมมิตรครับใส่ผักไป ผัดไปเรื่อยๆครับ ไฟแห้งพวกครับใส่ไฟอ่อนๆในจังหน่อยหรือไฟกลางๆมันนึงมันเล่งขึ้นมาเองจังไดบุนี่ ผัดไปพ่อแม่พี่น้อง ผัดไปสักพักครับให้ผักมันยุบก่อนเราจะใส่เครื่องปรุงนะครับเนาะ โอ้ย ครับ ผักมันยุบแป๊บนึงครับเนี่ยน้อยนึงนะครับเราก็ใส่เครื่องปรุงเลยครับ นี่ครับผมไปใส่นะครับ ผงชูรสนี่ครับใส่ซ้ำนี่ครับผงชูรสครับใส่ไป นะครับแล้วก็น้ำตาลทรายครับนี่น้ำตาลทราย อ่าแล้วแต่คนชอบเนาะครับผมใส่ซ้ำนี่ครับน้ำตาลทรายใส่ไป นะครับ แล้วก็น้ำมันหอยครับนี่ครับน้ำมันหอยนี่ครับน้ำมันหอยใส่ไปพ่อแม่พี่น้องกาเอาเลยครับเด้อ แล้วก็ซอสปรุงรสอุ้ย ซอสปรุงรสพ่อแม่พี่น้องนะครับซอสปรุงรสใส่ไป ก็เอาประมาณช้อนหนึ่งหรือสองช้อนก็ได้ครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวใส่ลงไปพ่อแม่พี่น้อง ครับ เครื่องปรุงครับสำหรับผัดผักรวมมิตรกับมีอีกซ้ำนี่ครับ เครื่องปรุงบ่ค่อยหลายครับเขาใส่แล้วเขาก็ผัดไปครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำซุปในแป๊บนึงครับน้ำซุปหน่อยนึงพอน้ำมันหน่อยเนาะผมก็เติมน้ำซุปไป หน่อยนึง ครับผัดไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องจน มันสุกจังน้อยอยู่ละบ่ต้องสุกหลาย ครับสุกจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังสีแสบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยมันเปื่อยมันบ่แสบนะครับผมกะสีผัดไปเรื่อยๆจนว่ามันสุกพุ่นละครับ สุกแล้วจังไหนแล้วก็มานะครับผัดไปเลยสิครับผมก็สิผัดไปเรื่อยนะครับ ผมสิเอาสุกอยู่ประมาณจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เรียบร้อยครับนี่ครับ นะครับผัดผักรวมมิตรก็เรียบร้อยผมก็สิผัดไปเรื่อยๆจนว่า ผัก ยุบนะครับหรือสุกแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ สิกินโชว์ต่อไป <laughs> กินโชว์อีกแล้วพ่อใหญ่หวัง <laughs> ครับ ครับ พี่น้องปองไปครับหลังจากผม สาธิตนะครับการผัด ผักรวมมิตรนะครับแต่บางคนก็เขาสิใส่หมูแต่ว่ามื้อนี้ผมบ่มีเวลาไปตลาดก็เลยบ่ได้ใส่หมูผัดแต่ผักอย่างเดียว นะครับผัดผักรวมมิตรนะครับสูตรพ่อใหญ่หวังไทยบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าแกล้งใจกันห่อนหลายมื้อนี้เดือนเมษาก็เลยทาแป้งขาวจั่ว <laughs> ในคอ <laughs> บัดนี้ผมกะ สิกินโชว์เด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายนะครับสำหรับผัดผักพ่อใหญ่หวังนะครับ เดี๋ยวผมก็ลองกินเบิ่งครับคำแรกว่ามันสิแซ่บบ่ <laughs> ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับนี่ครับผมผัดมาครับนี่ครับผัดผักรวมมิตรนะครับนี่ครับ ถ้วยใหญ่ๆนะครับเนาะหิวข้าวอยู่มื้อนี้คือสิแซ่บอยู่ดอกคือ <laughs> กับผลไม้ก็มีแตงโมแตงโมก็บอก มังคุดนะครับ อ่ะ อืม นะครับเด้อ คำแรกก่อนคำแรกก่อนใส่ผักหลายๆ โอ้ แซ่บอยู่ได้นี่ นะครับ นี่ คำใหญ่ๆ อือหือ สุดยอด แซ่บครับแซ่บอยู่ ขนาดบ่ใส่เนื้อหมูยังแซ่บซ้ำนี่นะถ้าใส่เนื้อหมูนี่สิซ้ำไหน <laughs> แซ่บอยู่ครับ คำใหญ่ๆครับพ่อแม่พี่น้องผัดผักพ่อใหญ่หวัง เรื่องเมษาห่อนแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องป่องไปไปไปเฮ็ดงาน ตามให้ตามทงตามท้องหน้าก็ พวกน้ำพวกหยังไปกินนะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมันจะเป็นโรคคิดโตกแล้ว นะครับ ช่วงนี้นา เดือนเมษานาร้อนนะครับเนาะ แซ่บอยู่ครับผัดผักครับ นาบ่ได้ใส่เนื้อหมูได้ครับนี่ยังแซ่บๆอยู่ครับนี่ คำใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องนี่กินกินผักไปก่อนได้เข่าตามหลังก็ได้ <laughs> เยี่ยม ใครอยากกินก็ไปเฮ็ดกินเด้อครับเด้อ ก็บ่ยากหรอก เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับแซ่บๆครับคำใหญ่ๆ ผัดผักรวมมิตร จะกินเบิร์ดนี่ครับ คลิปมันสิยาวอยู่นะครับเนาะ เบิ่งวิธีเฮ็ดพ่อใหญ่หวังเฮ็ดแล้วกะ กินโจ้หน่อยนึง นะครับ เพราะว่ากันกินเบิร์ดถ้วยนี่มันก็สิใส่เวลาพ่อแม่พี่น้องปองไป เอฟ ซี หลาย นะครับผักรวมมิตรครับ แซ่บครับ ดูภาพไป อีกคำหนึ่งครับ อีกคำหนึ่ง แซ่บอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องบองไป แซ่บอยู่ ครับวันนี้ครับผมก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี พี่น้องพี่น้องป่องไปหลายๆที่ติดตามคลิปผมผัดผักรวมมิตร เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่หวังครับกดกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งกดติดตามให้พ่อใหญ่หวังเนี่ยเด้อ นะครับเป้าหมายยังอีกยาวไกลนะครับซอยๆผมในเด้อพ่อแม่พี่น้องขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่ โชคดีนะครับในช่วงปีใหม่ของคนไทยครับเดือนเมษายนนะครับวันนี้ก้าวข้ามมาสวัสดีครับ